สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมนะครับ GamerKung นะครับ <coughs> ก็วันนี้ มีท่านผู้ชมคนหนึ่งนะครับ ถามมาว่า แล้วจะเปิดไข่ยังไงให้ได้หลาย ๆ ฟองนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ จะสามารถเปิดไข่ได้ฟองเดียวนะครับ เห็นไหมครับผมมาเป็นคูณ2นะครับ ก็คือถ้าผมเปิดไปผมจะได้ไข่2ฟองนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับผมนะ นี่เป็นอย่างนี้ครับเปิดไข่ทั้งสองฟอง แต่ถ้าเป็นผู้เล่นปกติหรือผู้เล่นทั่วไปนะครับ จะเปิดได้แค่ฟองเดียวนะครับ ส่วนวิธีการเปิดไข่ได้เยอะนะครับ มันมี 3 วิธีนะครับผมนะ ก็จะเป็นวิธี free to play นะครับ 2 วิธีแล้วก็วิธี pay to win 1 วิธีนะครับผมนะ วิธีแรกนะครับก็คือเก็บจาก achievement นะครับผมนะ achievement ก็คืออันนี้ครับ เป็น achievement ของ Master Blacksmith นะครับผมนะนี่มันจะได้เป็น Open Stone บวก1 at a time นะครับ ก็คือเพิ่มจำนวนไข่นะครับผมนะ ให้เราเอาไว้เปิดได้อีกนะครับ อย่างผมนะครับผมปลดล็อกมา 1 อันนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดู <coughs> สักครู่นะครับ นี่ครับ อย่างผม Master Blacksmith 1นะครับ มันก็คือ ให้นะครับ ให้ไข่มา 1 อันนะครับ ให้เราเปิดได้มากที่สุดอีก 1 อันนะครับ โดยของผมอ่ะ ไอที่เป็น Master Blacksmith 1อ่ะ คือผมจะต้อง ทำ Shiny อาวุธ Shiny นะครับทำอาวุธให้เป็น Shiny นะครับ200 ครั้ง ถึงจะปลดล็อกนะครับ แล้วก็มาเปิดไข่เพิ่มได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นอันที่ 2 ที่ผมยังไม่ผ่านนะครับ ก็คืออันนี้ครับทำเป็น Shiny ทำอาวุธเป็น Shiny บวกนะครับ100 ครั้งนะครับทำ Shiny ยังไงครับ เดี๋ยวผมสอนทำครับ วิธีทำ Shiny นะครับ ไปที่โลก2ครับ โลก2นะครับ โลก2ของด่านแรกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ทำ Shiny ปกตินะครับผมนะ จะใช้ได้ตั้งแต่อาวุธ Epic ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นอาวุธ Epic นะครับ จะต้องใช้ 5 อันนะครับ ในการทำเป็น Shiny Legend ก็ใช้เป็น 5 อันนะครับ Mythic เนี่ยครับ จะใช้ 4 อันนะครับผมนะ ส่วน Eternal เนี่ยใช้ 3 อัน ซึ่งมันจะมีอีก 2 ขั้นครับ ก็คือ Exotic กับ อันนี้ครับ Holo ซึ่ง 2 อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดจะ Evo เป็น Shiny ปกตินี่ใช้เท่าไหร่นะครับผมนะ เพราะผมก็จำไม่ค่อยได้ต้องขออภัยท่านผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ 2-3 เดือนนะครับ ตั้งแต่ปล่อยคลิปที่แล้วไปครับ ส่วนวิธีทำ Shiny บวกนะครับ ไปที่โลกที่ 3 ครับ นี่ครับ จะบอกว่าโลกก็ไม่ได้ดิต้องเป็นด่านนะครับ ขออภัยนะครับ ต้องเป็นด่านนะ ไปที่ด่าน 3 นะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับทำเป็น Shiny บวกนะครับ ก็คือใช้อาวุธตั้งแต่ Legendary ขึ้นไปนะครับ ทำเป็น Shiny บวกนะครับ นี่ครับ ถ้า Shiny บวก ถ้า Shiny ปกตินะครับ จะเป็นดาวสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็น shiny บวกครับ จะเป็นดาวสายรุ้งนะครับ แล้วก็มากกว่านี้ก็จะเป็น shiny บวกบวกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับ เป็นกี่แฉกวะเนี่ย หนึ่งสองสาม แปดแฉกนะครับ ถ้าเป็น shiny บวกบวกก็จะเป็นแปดแฉกนะครับ แล้วก็มีมากกว่านี้อีกมั้งครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมนะ ส่วนอันนี้คือวิธีแรกนะครับ ผมเนี่ยอันนี้คือวิธีแรก วิธีที่สองนะครับ ก็คือเห็นซ้ายล่างผมปะครับ ที่เป็นอีเวนต์นะครับ เนี่ย event time คูณ2อันเนี้ยนะครับ เราจะต้องรออีเวนต์ตรงนี้นะครับ ซึ่งอีเวนต์นะครับ มันก็จะมี เปิดไข่เพิ่มได้2ฟองนะครับ เปิดไข่เพิ่มได้5ฟองนะครับ ก็คือจากที่เรามีอยู่นะครับ อีเวนต์มันจะเพิ่มมานะครับ เป็นเปิดไข่เพิ่มได้2ฟอง ถ้ารวมกับที่เรามีอยู่ก็จะเป็น3ฟองนะครับผมนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดไข่ได้แค่ฟองเดียวนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเปิดไข่5ฟองนะครับผมนะ อันนั้นถ้ารวมกับของเราอีกก็จะเป็น6ฟองนะครับ แต่ถ้าของผมอะอีเวนต์มาเปิดไข่ได้5ฟองเนี้ยผมจะเปิดได้7ฟองเพราะว่า เดิมทีของผมจะเปิดได้2ฟองนะครับผมนะ อันนี้คือวิธีที่2นะครับผมนะก็ง่ายๆอย่างนี้เลย ส่วนวิธีที่3ครับง่ายเข้าไปอีกครับก็คือ pay to win นะครับ ก็คือเติมเลยครับผม นี่ครับ เติม ไออันนี้มันไม่ใช่นี่ นี่ครับ อันนี้ เปิดไข่ได้3ครั้งก็คือ เติม ให้มันเปิดได้อีก3อันนะครับ ก็คือจากที่เราเปิดได้อันเดียวก็คือเราจะเปิดได้อีกเพิ่มเป็น2อัน รวมเป็น3อันนะครับผมนะ มันจะทับกันนะครับผมนะ มันไม่ได้บวกเพิ่มนะครับผมนะ ถ้าบวกเพิ่มมันจะเปิดได้4อันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันทับกันครับ มันก็จะเปิดได้แค่3อันนะครับ ตาม game pass นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ข้อมูลคร่าวๆที่ผมพอจะรู้นะครับ ใครมีวิธีอื่นอีกก็สามารถมาแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผมพูดติดๆขัดๆยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็เสียงแหบด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ